ธาตุหมู่ แปด เอ Element and Compound
ธาตุหมู่ แปด เอ หรือแก๊สเฉื่อย แก๊สมีตระกูล หมายถึง แก๊สที่ไม่ไวต่อการทำปฏิกิริยากับธาตุอื่น ไม่เกิดสารประกอบคลอไรด์ ออกไซด์ และซัลไฟด์ กลุ่มธาตุเคมีที่มีสมบัติเหมือนกัน ที่ภาวะมาตรฐาน ธาตุในหมู่นี้จะไม่มีกลิ่น ไม่มีสี เป็นแก๊สที่เฉื่อยต่อการเกิดปฏิกิริยา แก๊สมีตระกูล หก ตัวที่ปรากฏในธรรมชาติ ได้แก่ ฮีเลียม นีออน อาร์กอน คริปตอน ซีนอน และเรดอน
ก๊าซเฉื่อยหรือก๊าซมีตระกูลมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นก๊าซที่ไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับก๊าซอื่นๆ ทั้งนี้เพราะมีอิเล็กตรอนชั้นนอกสุดครบแปดอะตอม ยกเว้นฮีเลียมที่มีแค่สองอะตอม สอง มีสถานะเป็นก๊าซทั้งหมด เป็นพวกโมเลกุลอะตอมเดี่ยว คือในหนึ่งโมเลกุลของก๊าซเฉื่อยจะมีเพียงหนึ่งอะตอมเท่านั้น ได้แก่ ฮีเลียม อาร์กอน นีออน คริปทอน ซีนอน และเรดอน สาม ปัจจุบันพบก๊าซเฉื่อยบางชนิด เช่น คริปทอน และซีนอน สามารถทำปฏิกิริยากับฟลูออรีนและออกซิเจนได้ สี่ ก๊าซเฉื่อยมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นวันเดอร์วาล จึงทำให้มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ
หนึ่ง ฮีเลียม ฮีเลียมเป็นธาตุเคมีที่มีสัญลักษณ์ว่า เอช อี มีเลขอะตอมเท่ากับ สอง และเลขมวล สี่จุดศูนย์ศูนย์สองหก ฮีเลียมเป็นแก๊สไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ไม่เป็นพิษเฉื่อย มีอะตอมเดี่ยวซึ่งถูกจัดให้อยู่ในหมู่แก๊สมีตระกูลบนตารางธาตุ จุดเดือดและจุดหลอมเหลวของฮีเลียมมีค่าต่ำสุดกว่าบรรดาธาตุทั้งหมดในตารางธาตุ และมันจะปรากฏอยู่ในรูปของแก๊สเท่านั้น ยกเว้นในสภาวะที่เย็นยิ่งยวด ประโยชน์ของการนำไปใช้ นำไปใช้บรรจุบอลลูน ลูกโป่ง และเรือเหาะแทนก๊าซไฮโดรเจนซึ่งติดไฟได้ มีการนำก๊าซฮีเลียมไปผสมในอากาศสำหรับนักดำน้ำ เพื่อป้องกันการเกิดโรคเบน ก๊าซฮีเลียมเหลว ซึ่งมีอุณหภูมิ ลบสองร้อยหกสิบเก้า องศาเซลเซียส นำไปใช้เกี่ยวกับตัวนำยิ่งยวด
สอง นีออน นีออนเป็นธาตุในตารางธาตุที่มีสัญลักษณ์ เอ็น อี เลขอะตอม สิบ และเลขมวล ยี่สิบจุดหนึ่งแปดสาม นีออนเป็นก๊าซเฉื่อย เป็นสมาชิกหมู่ที่ แปด ของตารางธาตุ เป็นแก๊สอะตอมเดี่ยวที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และเกือบจะไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆ และเกิดแสงสีแดงเมื่อใช้ในหลอดสุญญากาศกับไฟนีออน และพบในปริมาณเล็กน้อยในอากาศ การใช้ประโยชน์ของนีออนในเชิงพาณิชย์ที่สำคัญ ได้แก่ กลไกการทำให้เกิดแสงสว่าง และที่เราคุ้นเคยมากที่สุดคือหลอดไฟนีออน ที่ใช้เป็นหลอดไฟโฆษณา หลอดเรืองแสง หลอดนำแก๊ส และอื่น ๆ อีกมากมาย
อาร์กอน เป็นธาตุเคมีในตารางธาตุที่มีสัญลักษณ์ เอ อาร์ เลขอะตอม สิบแปด และเลขมวล สามสิบเก้าจุดเก้าสี่แปด เป็นก๊าซมีตระกูลตัวที่สามอยู่ในกลุ่ม สิบแปด ก๊าซไม่มีสี ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น อาร์กอนประกอบเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของบรรยากาศของโลก ในเปลือกนอกทำให้อะตอมอาร์กอนที่มีความเสถียรภาพและความทนทานต่อพันธะกับองค์ประกอบอื่น ๆ การนำไปใช้ประโยชน์ ใช้บรรจุในเครื่องไกเกอร์มุลเลอร์เคาน์เตอร์ ซึ่งใช้ตรวจวัดปริมาณรังสี ใช้มากที่สุดในอุตสาหกรรมถลุงโลหะและการเชื่อมโลหะ ใช้ในหลอดพิเศษ เช่น นีออน ใช้ในกระบวนการทำให้แร่ไทเทเนียมและเซอร์โคเนียมบริสุทธิ์ขึ้น
คริปตอน คริปตอนคือธาตุที่มีหมายเลขอะตอม สามสิบหก เลขมวล แปดสิบสามจุดเจ็ดเก้าแปด และสัญลักษณ์คือ เค อาร์ ลักษณะไม่มีสี คริปตอนอยู่ในตารางธาตุหมู่แปด คริปตอนเป็นก๊าซเฉื่อย ไม่มีสี มีเล็กน้อยในธรรมชาติ สามารถแยกออกจากอากาศได้โดยการอัดอากาศให้เป็นของเหลว การนำไปใช้ เนื่องจากคริปตอนเป็นก๊าซที่หายากมาก การใช้ประโยชน์จึงไม่กว้างขวาง ประโยชน์หลักในเชิงพาณิชย์ได้แก่ อุตสาหกรรมหลอดไฟ แก๊สนี้ใช้ควบคู่กับอาร์กอนสำหรับหลอดไฟเรืองแสง เพื่อเพิ่มความสว่างและประสิทธิภาพของหลอดไฟ ใช้ในหลอดแฟลชถ่ายรูปบางชนิด
ซีนอน เป็นธาตุเคมีที่มีหมายเลขอะตอม ห้าสิบสี่ เลขมวล หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสาม และสัญลักษณ์คือ เอ็กซ์ อี ซีนอนเป็นธาตุที่มีลักษณะเป็นก๊าซมีตระกูล ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น น้ำหนักมาก สถานะเป็นแก๊ส พบเพียงเล็กน้อยในบรรยากาศโลก การนำไปใช้ประโยชน์ เป็นก๊าซที่มีคุณสมบัติเป็นยาสลบ ประโยชน์อีกอย่างคือ ใช้ไฟหน้าและไดไอออน แล้วซีนอนยังใช้สำหรับหลอดแฟลชถ่ายภาพ หลอดไฟฆ่าเชื้อโรค เลเซอร์หลายชนิด เพื่อลดปฏิกิริยานิวเคลียร์ และสำหรับเครื่องฉายภาพ
หก เรดอน เรดอนคือธาตุเคมีที่มีหมายเลขอะตอม แปดสิบหก เลขมวล สองร้อยยี่สิบสอง และสัญลักษณ์คือ อาร์ เอ็น เรดอนเป็นธาตุกัมมันตรังสีที่เป็นก๊าซเฉื่อย ได้จากการแยกสลายธาตุเรเดียม เรดอนถูกสร้างขึ้นโดยผ่านกระบวนการอีกขั้นหนึ่งของการย่อยสลายธาตุกัมมันตรังสีทั่วไป โดยที่ทอเรียมและยูเรเนียมซึ่งเป็นธาตุกัมมันตภาพดึกดำบรรพ์ที่มีอยู่ตั้งแต่ครั้งที่โลกเริ่มก่อตัวขึ้น ได้เกิดการสลายตัวของธาตุและให้ผลเป็นธาตุเรเดียม
การนำไปใช้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์ในวงการแพทย์ในการรักษามะเร็ง นอกจากนี้แล้วยังใช้ประโยชน์ในการตรวจสอบว่าอุปกรณ์เกิดการรั่วหรือมีรอยรั่วหรือไม่ ใช้ในการวัดอัตราการไหล และในการศึกษาวิจัยทางเคมีและฟิสิกส์
เจ็ด โอกาเนสซอน โอกาเนสซอนคาดว่าเป็นสารบริสุทธิ์เสมอ และเป็นแก๊สที่ เอส ที พี ไม่มีสี เป็นธาตุสังเคราะห์ เลขอะตอม หนึ่งร้อยสิบแปด เลขมวล สองร้อยเก้าสิบสี่ เป็นธาตุตัวสุดท้ายบนคาบที่เจ็ด ปัจจุบันธาตุโอกาเนสซอนเป็นธาตุสังเคราะห์เพียงตัวเดียวของธาตุหมู่แปด มันยังเป็นธาตุที่มีเลขอะตอมและเลขมวลมากที่สุดเท่าที่ค้นพบในปัจจุบัน การนำไปใช้ประโยชน์ ใช้ศึกษาและวิจัย